สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับ Purie Cartoon Cat อีกแล้ว วันนี้ผมว่าจะมาทำภาค 2ดีกว่านะ EP 2 นั่นก็คือทำไมถึงเข้า Roblox แล้วหน้าจอดำนี่เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกอะไรอยู่นะครับว่าทำไมถึงไม่มีใครลงคลิปว่าสาเหตุที่เกิดจากหน้าจอดำเกิดจากอะไร แล้วทำไมมีแต่คนที่เขาบอกวิธีแก้ไข ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกกันเลยนะครับ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และก็ผมจะพามาดูกันเลย จากที่ผมลงคลิปไปตอนนั้น ได้มีคนมาคอมเมนต์ว่า ผมก็เหมือนกัน ผมก็เหมือนกันค่ะ ผมสังเกตว่ามีคนเยอะเลย มีคนลาวด้วยครับ มีคนเยอะอยู่ที่แบบเข้า Roblox แล้วหน้าจอดำแบบเข้าไม่ได้ มีเยอะอยู่ครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่มาคอมเมนต์บอกผมอะถือว่าก็เป็นปัญหาอยู่นะครับสำหรับการที่เข้า Roblox แล้วหน้าจอดำผมก็อาจจะหาสาเหตุได้อยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการที่เป็นแบบโทรศัพท์ใหม่ 5.0 หรือเปล่า ของผมน่าจะเกิน 5.0 แล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับ เมื่อ 2023 เมื่อกี้อะไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อ 2023อะก็เคยมีเรื่องนี้มาแล้ว จะไม่ใช่แบบหน้าจอดำนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบพอเข้าไปแล้วจะเห็นจะแมปอื่นจะเป็นผู้เล่นศูนย์คน แล้วพอเรากดเข้าไปแล้วจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนั้นผมไปหาข้อมูลมานะครับ เดี๋ยวผม แต่ว่าผมต้องขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตาม 308 คนนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้ไปเจอข้อมูลมาทันทีเลยครับ เมื่อกี้มีคนเขามาพิมพ์คอมเมนต์บอกมาว่า เป็นการเป็นมันเป็นการทั่วโลกสหาย ขอบคุณที่เรียกผมแบบนั้นนะครับ ผมต้องพิมพ์ขอบคุณเขาเลยครับ ผมขอบคุณเขาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลที่เขาให้มาเป็นกันทั้งทั่วโลกเลยครับ จะเป็นแบบไหนอ่ะ ผมต้องพูดแบบนี้เลยว่า ถ้าเป็นการทั่วโลกแบบนี้แปลว่า ไม่ใช่เล่นแน่นอนเลยครับ ตอนนี้ อาจจะผมคิดได้ว่า เกมบางเกมอะ ที่ ผู้สร้างกำลังทำอยู่อะอย่างเช่นเกมของเหมียวเดฟอะ ยังไม่ได้มีการแบบแคปวาดรูปอัปเดตใหม่อย่างเช่นวันอัปเดตวันตรุษจีน อัปเดตอะไรแบบเนี้ยอันนี้ผมสมมุติให้นะครับ อันนี้ผมยัง ไม่ได้เห็น การอัปเดตใหม่ของเหมียวเดฟเลยครับ ช่วงนี้เหมียวเดฟเขาไม่ได้ส่งรูปอะไรมาปกติ จะมีแบบพวกคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเกม TV Defense อย่างเช่นผม แล้วก็คนอื่น นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น นะครับคุณแล้วทำไมบั๊กของเกมเกี่ยวไหม ผมว่ามีโอกาสเกี่ยวนะครับสำหรับบั๊กของเกมนะ มีโอกาสเกี่ยวมากนะครับ มีโอกาสครับ ตอนนี้ข้อมูลที่2หรือยังผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้ผมลืมทันที แต่ว่าข้อมูลที่2ที่ผมไปหามา ไม่มีใครทำคลิปเกี่ยวกับการที่เป็นแบบ เข้า Roblox แล้วหน้าจอดำไม่มีใครทำคลิปยกเว้นผม แต่ว่ามีแต่การ แก้ไขทำคลิปเกี่ยวกับการแก้ไขหน้าจอดำใน Roblox แต่ว่า มีบางคนเท่านั้นที่จะทำได้ของผมเป็นรุ่นแบบโทรศัพท์ซัมซุงอะไรแบบเนี้ย จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไม FC ถึงรอดไปได้จากหน้าจอดำผมอยากถามมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโทรศัพท์น่าจะแตกต่างกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะใช่แน่นอนเลย เพราะว่าถ้าโทรศัพท์แตกต่างกันนะ มีโอกาสที่จะไม่เป็นนะครับ โทรศัพท์ของปู่ผม ก็แบบผมลองเล่นดูแล้ว ก็แบบไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ หรือ ผู้สร้างอาจจะไปเหอกดผิดก็ได้ว่า โทรศัพท์โน้นโทรศัพท์นี้ เข้าไม่ได้ ตั้งระบบมาว่า เข้าไม่ได้จนหน้าจอดำอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ กฎข้อที่3โอเคครับเขามาพิมพ์คอมเมนต์เขามาบอกว่า เมื่อ8นาทีที่แล้วเขามาบอกว่าในที่สุดก็มี คลิปที่น่าเชื่อถือได้ผมต้องขอบคุณเขามากเลยนะครับที่ แบบ สนับสนุนผมหรือเปล่าไม่แน่ใจขอบคุณที่เชื่อถือคลิปของผมหรือกันนะครับขอบคุณครับ ต้องขอบคุณเขามากถ้าไม่ขอบคุณเขา เราจะขอบคุณอะไรล่ะครับเพราะเขาได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว ผมอยากขออะไรอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีใครที่เป็นแบบคนดังๆที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าคุณแบบอยากช่วยคนหรือช่วยผมในการทำคลิปหาข้อมูลเกี่ยวกับทำไมหน้าจอดำแล้วก็ต้องขอบคุณเขามากเลยนะครับ ผมจะไม่ได้บังคับอะไรนะครับ อยู่กับส่วนของบุคคลนะครับ ผมหวังว่าจะมีการมาบอกว่าจะแก้ไขได้เสร็จแล้วนะครับ ผมไม่ได้เล่นเกม Roblox ประมาณ 2 วันแล้วครับ ตอนนี้เจ็บใจมากเลยครับ ผมหวังว่าพรุ่งนี้จะเล่นได้นะครับ ผมต้องรอดูว่าจะมีคนทำคลิปเหมือนกับผมไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้แบบมีนะครับ ผมอาจจะมีบางคนเขาบอกว่าคนพี่ๆคนดังๆอ่ะเขากำลังหาข้อมูลอยู่อ่ะ แต่อาจจะมีบางคนที่เขาแบบไม่เป็นไรแบบเข้าระบบได้อยู่ แต่ว่าสิ่งที่เขาอาจจะไม่รู้ก็คือ บางคนนะหรือทุกคนบนโลกเนี้ยเข้า Roblox ไม่ได้กันเยอะนะครับ ก็มีเยอะแหละ ตอนนี้ FC ยังไม่ได้บอกอะไรผมเกี่ยวกับว่า FC ไม่สามารถเข้า Roblox ได้แล้ว เพราะว่าหน้าจอดำอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับ ว่าหน้าจอดำจะเป็นยังไง นี่ครับ ก็คือประมาณนี้ ผมจำได้ว่าผมลองลบเกมนี้ไปแล้ว ประมาณนี้เลยครับ หน้าจอดำทันที ผมต้องเจ็บใจเพราะสิ่งนี้มาก ตอนนี้ผมหวังว่าขอวันพรุ่งนี้ผมขอให้ได้เล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าผมเล่นเกมนี้ไม่ได้ผมว่าจะเล่นเกมอื่นนะ คิดว่าผมท้อแท้ไหม พอเจอแบบเนี้ย ผมก็ท้อแท้ครับ ผมก็ท้อแท้ แบบท้อแท้มากเลยครับ ท้อแท้เหมือนเดิมครับ ผมวาดรูปเหมือนเดิมครับ ท้อแท้ ท้อแท้จนผมต้องทำหน้าแบบเศร้าใจเลยครับ เศร้ามาก ผมแทบจะพูดอะไรไม่ออกแล้วครับ ผมแทบจะพูดอะไรไม่ออกแล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าผู้สร้าง Roblox ล่ะ เขาบอกมาประกาศบอกว่าให้ทุกคนไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ให้เป็น 5.0 หรือ 6.0 หมด ของผมก็ 5.0 แล้วหรือสมมุติว่า ถ้า Roblox เขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ทุกคนผมน่าจะเจ็บใจน่าดูเลยครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เก่าไม่สามารถเล่น Roblox ได้แล้วครับ คอมพิวเตอร์แบบยุค 90 นะ ไม่สามารถเล่น Roblox ได้นะครับสำหรับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์เก่าอันนี้ผมได้มาตั้งแต่ 2021 เลยครับ 2021 โทรศัพท์นี้อยู่ตั้งแต่ 2021 เลยครับ จนผมได้ประมาณ 2024 นะครับ จะเป็นประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าผู้สร้างจะพูดแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเขาพูดแบบนั้นผมน่าจะเจ็บใจจนเสียใจน่าดูเลยครับ ผมหวังว่าขอให้กลับเป็นเหมือนเดิมก็พอแล้ว เพราะผมอยากทำคลิปแล้ว ตอนนี้เผลอลบเกมไปแล้ว ไม่มีตัวละคร ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าผมยังมี FC เป็นคอยกับเป็นกำลังใจให้ผมอยู่ ผมหวังว่าขอให้มีคนทำคลิปเหมือนกับผมแล้วมาบอกด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนดังมาดูแน่นอน คนแบบไหนอยู่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ผมไม่ว่าอะไรหรือหลักร้อยผมไม่ว่าอะไร แต่ผมอยากขอให้ถ้าเขาทำคลิปเหมือนกับผม ต้องขอบคุณเขามากเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับอะไรนะครับ ผมขอพูดอีกรอบผมไม่ได้บังคับครับ ตอนนี้ผมจะต้องรอดูว่า Roblox จะเอายังไงต่อ ผมลืมบอกอะไรอย่างหนึ่งครับ ผมไปเห็นคลิปคนต่างชาติมาว่าแปลได้ว่าวิธีแก้ไขหน้าจอดำ แต่พอผมไปดูคอมเมนต์นะมาว่าแก้ไม่ได้เหมือนเดิมเลย มีคนเขามาบอกว่าผู้พัฒนาแก้หรือเปล่า โดยเหมือนกับเขาผู้พัฒนาแบบไม่ได้สนใจอะไร หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมเห็นคอมเมนต์อยู่นะ ผมเห็นคอมเมนต์เขาบอกว่าผู้พัฒนาไม่รู้ว่าเกมนั้นกำลังเดือดร้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมต้องฝากบอกผู้คนว่าให้ช่วยกันเตือนกันระวังดีๆนะครับ อย่าให้สายเกินไปนะครับ ถ้าเห็นแบบนั้นแล้วเราต้องช่วยกันนะครับ คนถึงเขานั้นจะเป็นประเทศไหนก็ตาม เราต้องช่วยเขา ถึงเขาจะไม่อยู่ประเทศเรา เราก็ช่วยเขานะครับ ผมพูดให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้ามีอะไรจะมาบอกข่าวดีแล้วก็บอกในคอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ ถ้าเป็นข่าวดีบอกในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ